พี่น้อง
เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับใหม่
สวัสดีครับ
ผม
ผมพี่สีจะได้ก็จะเกิดเกิดเกิด
อะไร <laughs> วันนี้กินกินข้าวกับอะไรครับคุณการภูครับ
ไก่กินกินกัน
กับไก่ทอดใช่ไหมครับ
กับแต่ตาครับ
กินกับไก่ทอดใช่ไหมครับ ใครทำให้กินครับ
แม่
หึ
แม่
ใครทำให้กินครับ
แม่ แม่
แม่ที่ไหนนะ ไม่ใช่
ป๊าป๊า
เออ อร่อยไหมครับ
อะไรกับ
ยอด
นะ
โอ้โห
อื
กินข้าวกินตบมือให้
ม ไอ้เขาก็ถูก
อืม อันไหนของการผู
ไอ้เขา ก็ ไม่ ไม่ให้กินหรอก
โอ้ยขอกินด้วยน้อย
คือไม่ให้เขากินด้วยป่ะ
อือหือ อร่อย
กินด้วยป่ะ
ครับ กินด้วยครับ
ป่ะ กินด้วย
อือหืออร่อยแซ่บ
อืม แล้วพูดว่าอืม อืม ไม่ให้พูด แม่ก็กินไงปะ กินนี่ปะ
<coughs> วันนี้มีมีเมนูอะไรบ้างครับมีไก่ทอดกับแกงหน่อไม้ส้ม
อืม ครับ มันมันคือตะบะ
ครับ
อันนี้อะไร
ไก่ทอดครับ
โอเคข้าวป่ะ
ครับ ปีกไก่ทอด
อืม เอาให้ปูกิน
ครับ
เอาให้ปูกิน เอาข้าวด้วย
อืม
อืมเก่ง อ่า
สุดยอดเลย
อะไร ก็นี่ก็ พี่น้อง พี่น้องครับ สวัสดีครับ เริ่มเป็นยักษ์ครับ
<laughs>
นั่น
สวัสดีครับพี่น้องปองปลายจุกุทุกคนครับ
ครับเออกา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  อันนี้ไม่กินอันนี้ไม่อันนี้ไม่กิน อันนี้อันนี้ไม่กิน
อันไหนลูกนี่เหรอ ครับเดี๋ยว
กินแต่กรอบ อันนี้ไม่กิน
นี่ไงนี่ไงกรอบๆอย่างนี้ลูก
อันนี้ไม่กิน
อืมเหมือนกันแหละ
อืม
อืม
ว่า ไอทั้งบ้านเลย
ต้องใส่แม่ด้วยนะ
ครับ
ปะ
ครับ
อืม
อืม
อืมอ่า แม่ขอกินด้วยเลย อืม อะ ปะ
ครับ อืม กินข้าวกับไก่ทอด ไหว ไหว ปิดปากปิดปากด้วยครับ เวลาไอปิดปากด้วยครับ ว้า เต็มเต็มเลย เฮ้ย ปิดปากด้วยครับ อืม เฮ้ย ปิดปากด้วยเอออย่างนั้นแหละ แน่แน่ พอแล้ว
เอาจะกระดูกเอาไปที่ทำไม
หืม
เอากระดูกไปที่ทำไม
ให้แมวกินเหรอ
เอาให้แมวกินไม่ได้ แมวกินไม่ได้นะ แมวกินนี้ แมวกิน
อืม
อืมไม่ใช่ลูก
กินข้าวแล้วไปกินยา
อะไรกิน
ไหว ไหว
อ่ะกินยัง
โดเสาร์ โดเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อันนี้ไม่กิน อันนี้ไม่กินหยุด
อ่ะ กรอบๆเหมือนกัน
อ
อืมือืม
มอันอันนี้ไม่กิน
เอา
กินกินกบกบ
เอา
ขอกินด้วย
อืมอืม
อ้าว เขาไม่ขอกินด้วยหรอก
หืม
ไม่ขอกินด้วยหรอก
เนาะ
อืม นี่ ไม่ขอกินด้วยตัวกูโตโต โตแล้ว เอากินนมเรียน
เคี้ยวก่อนครับค่อยพูดครับ
กินนมเรียน
เคี้ยวก่อนครับค่อยพูด
นี่นะครับ อย่าอย่าอย่ากินข้าว เนี่ย ครับดับเบิล ครับ
อืม ไม่ไหม เอ้า ทันแล้ว ไม่ได้กินเลย อย่าจับอย่าจับ
นายจะจะกินกรอบ
อืม
นายจะจะกินกรอบนี้
อันนี้เหรอ
แม่